สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับมื้อนี้กับบรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ อ่าบุญข้าวสากครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มื้อเช้านี้พี่หมู่ก็ไปเฮ็ดบุญข้าวสากมาเนาะไปยายข้าวสากครับพี่น้องมาบ่ต้องเว้าหลายครับพี่น้องครับมื้อนี้กับหยังมาติ แกงไอ้บ่แม่นแกงซุปหน่อไม้ครับพี่น้องนี่ซุปหน่อไม้ เพียบุ้ย ขาดบ่ได้คือซุปหน่อไม้คือ ข้าวเหนียวครับพี่น้องครับข้าวเหนียว มากินแซ่บๆนำพี่หมู่ครับพี่น้องครับ ขออาหารแบบว่าบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะมันบ่มีหม่องวางเอ้าหมู่ไว้นี่แหละเนาะ มาพี่น้องมา เพีย หอมห้วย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 ครับ เสียงนกกำลังเข้าห้างครับพี่น้องครับยามมื้อแลงเนาะ อาหารอีสานครับ อืม ผักเฮาก็มีหลายอย่างครับ มีหมักถั่ว หมักแตง นี่ผักชีใบเลื่อยหรือว่าหอมเปรย์ครับพี่น้องครับ เอ่อผักชีลาวครับพี่น้องครับ นี่ ขาดบ่ได้เนาะพี่น้อง คุยเลยครับ ของพี่หมู่มากมากอันนี้ หมักถั่วพูครับพี่น้องหมักถั่วพูครับ งานไหนงานนั้นต้องมี อืม ปลาแห้งครับ เพื่อนละเขากันเนาะพี่น้อง อืม อยากหยาบจังหน่อยครับ <laughs> หอมกลิ่นข้าวคั่วครับพี่น้องเนี่ย ใส่ข้าวคั่วหอมๆข้าวคั่วบ้านเฮาตำเองครับพี่น้องครับเนี่ย อืม กินไม่ <coughs> กินไม่กินไหลไปครับพี่น้อง <laughs> อาหารอีสานเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บอยู่เด้พี่น้องเนาะ คุยคำใหญ่ๆให้พี่ให้น้องก่อนครับพี่น้องครับ แม่ สาวแม่ซุปให้ครับพี่น้องครับ พี่หมู่บอก อยากกิน ซุปหน่อไม้ ใส่ยานางครับน้ำยานางแม่เพิ่นก็จัดให้เนาะ มันไอ้เคี้ยวบอยู่ครับพี่น้อง ต้องกินครับข้าวเหนียวครับพี่น้องครับ นี่ ซุปหน่อไม้เฮานี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ บ้านพี่หมู่เอิ้น ปลาขี้โกครับ หรือว่าปลาแห้งอันเดียวกัน ส่วนลิ้นสังแซ่สังแซ่อยู่ครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีขนาดเลย เอ้า หลุดมือ หน่อไม้ก็ปลูกเองครับพี่น้องนี่ ข้างล่างพี่หมู่นี่ครับ หน่อไม้ ก่อไผ่ ผักก็ปลูกเองครับพี่น้องครับ อืม ขออนุญาตพี่น้องเนาะ สดน้ำในบาทก่อน เป็นสมุนไพรครับพี่น้อง สมุนไพรหม่องไหนวะติ น้ำยานางนะครับ น้ำยานางมาคั้นๆ คำมาแรงมาแดดลมลงตก นกฮ้องกิ๊กแก๊กอยู่พี่น้อง กำลังเขาห้างครับ เสียงป่าบ่อนจุ้มจ้ำจุ้มจ้ำอยู่พุ่นน่ะ ป่ากำลังตอดหญ้าครับพี่น้อง ก็หิวกินเขาคือเขานี่แหละเนาะกินอาหาร จะเผารำคาญพี่หมูนะครับ ปสิว่าเว้าดูนะ <laughs> อีกจะค้ำกันครับพี่น้องครับเพื่อพี่เพื่อน้องนะคำใหญ่ๆเนาะ เผ็ดละพี่หมูให้กินเมดก็คือสิบ่เหมือนดอกครับพี่น้อง <laughs> ถ้าแม่เฮ็ดให้หลายเติบอยู่เนาะ โอ้เสียอ่อนรัวๆดีดีพี่น้อง คำใหญ่ยุ่งก็เริ่มมาแล้วครับ โอเคครับพี่น้องครับ ฝากช่องพี่หมู่นี่เด้อครับพี่น้องครับ ช่องทาง YouTube ช่องพี่หมู่เดอะสตาร์บ้านนอกนะครับ ทางเพจ Facebook อะพากินพาอยู่พี่หมู่เดอะสตาร์บ้านนอกนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์พี่หมู่น้ำนะครับ ครับพี่น้องครับ ฝากจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะส่งเพจแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ครับพี่น้องครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ